นะครับแต่ในภาพรวมมันยังคงหนักอยู่ การเตรียมพร้อมในสถานการณ์ปัจจุบันต้องยอมรับในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมมีดี ในร้ายนะย่อมมีดีในดีก็ย่อมมีเสียเช่นกันนั่นหมายความว่าต้องดูยังไงนะครับใครที่มีเงินตอนนี้ นะครับบางคนว่าเก็บไว้เยอะๆสิมีเงินตอนนี้ไม่ใช่ใครที่มีเงินตอนนี้นะครับ ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อสังหาริมทรัพย์คุณจะได้ในราคาที่ถูกเพราะสภาวะเศรษฐกิจมันตกต่ำแต่ถ้าคนไม่มี จะหายากขึ้น รัฐบาลกำลังหาทางแก้ไขด้วยการแจกลด ลดแลกแจกแถม เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในเชิงงานวิเคราะห์รัฐบาลแก้ไขมาถูกทางและยังแก้ไขได้เพียงจุลภาคนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันรัฐบาลต้องแก้ไขในรูปแบบของมหภาค การแก้มหภาคเนี่ยเป็นเกมใหญ่ นะครับซึ่งต้องใช้กำลังของบุคลากรบุคคลต่างๆเข้าร่วมจำนวนมาก การจะแก้และจะทำให้ประชาชนมีความหวังต้องเริ่มต้นที่การตั้ง นะสภาปฏิรูปประเทศขึ้นมานะครับเพื่อสร้างความหวังให้กับประชาชนถ้ารัฐบาลไม่ทำประชาชนจะขาดความหวังพอขาดความหวังความเชื่อมั่นก็จะตามมาซึ่งเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันจะขึงยาวเลยนะครับเพราะว่าโควิด สิบเก้า มันยังคงลากยาว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ <coughs> นะวันนี้ก็ มาอยู่กันนอกสถานที่ผมเดินทางมานะที่อัมพวานะครับมาเป็นวิทยากรอยู่ นะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ก็ ต้องใช้ นอกสถานที่นะฮะก็เป็นภาพมาช้าหน่อยนะฮะเพราะว่าเดินทางมาดึก มาถึงค่ำแล้ว นะครับวันนี้คงจะมาพูดถึง ประเด็นร้อนๆที่ต้องยอมรับว่าเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ นะครับกำลังเป็นปัจจัยสำคัญ สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ประชาชนเริ่มเอื่อม บ่นข้าวของแพงจี้รัฐแก้ปัญหาเศรษฐกิจ อ้างอิงนะครับสวนดุสิตโพลชี้คนไทยบ่นข้าวของแพงจี้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจ นะครับสวนดุสิตโพลของมหาวิทยาลัยดุสิตสำรวจความเห็นของประชาชนนะครับเรื่องมาช่วยแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน กลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อย หกสิบสี่ คนนะครับระหว่างวันที่เก้าวันที่ห้าถึงวันที่เก้าตุลาคมเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่บ่น เรื่องข้าวของแพงมากที่สุด ถึงร้อยละ หก สิบจุดสองหก รองลงมาคือรายได้น้อยไม่พอกับรายจ่าย ร้อยละ ห้าสิบจุดสี่สาม โดยเหตุที่บ่นเพราะอยากให้แก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน หกสิบหกจุดเก้าหก อึดอัดเบื่อทนไม่ไหวนะครับ ห้าสิบแปดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนวิธีการแก้ไขเสียงบ่นนะครับก็คือ <coughs> นะครับต้องเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ในขณะที่ หกสิบสี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างจริงจัง ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คน ควร ขณะที่คนที่ควรเข้ามาแก้ไขปัญหา เสียงบ่นมากที่สุดคือรัฐบาล หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า รองลงมาคือนายกรัฐมนตรีนะครับ ห้าสิบห้าจุดศูนย์ห้า นะครับสถานการณ์โดยรวมก็คือประชาชนเริ่มทนไม่ไหว เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจผมเรียนหุ้นส่วนนะก็เริ่มบ่นกันอุบแล้วล่ะ ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ล่วงหน้านะครับไม่ใช่เพิ่งมาบอกวันสองวันที่เข้ามาอ่าน นะครับก็อ่านให้หุ้นส่วนได้เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้เรื่องของ โควิด สิบเก้า กำลังเป็นประเด็นสำคัญนะเพราะว่าโควิด สิบเก้า กำลังเกิดการแพร่ระบาด อย่างหนัก นะครับใน เอเชียโดยเฉพาะในอินเดียตอนนี้อินเดียเป็นอันดับสองของโลก นะครับแล้วก็ในยุโรประบาดในเยอรมนีในรัสเซีย และระบาดหนักในสหรัฐอเมริกาและบราซิล จากสภาวะที่เรียกว่าเป็นสภาวะของโควิด สิบเก้า นะครับและยิ่งใกล้การเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า รายได้หลัก ของการท่องเที่ยวของเอเชียซึ่ง World Bank ได้มีการประเมินไว้นะครับว่า จะส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจของไทยเนี่ย แล้วก็ของเอเชียไม่ต่ำกว่าเขาเรียกว่าหนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปี การหนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปีครั้งนี้ส่งผลกระทบทั้งทางตรง และทางอ้อม นะครับในเอเชีย World Bank หรือธนาคารโลกประเมินว่า สภาวะเศรษฐกิจครั้งนี้ นะครับจะส่งผลทำให้ คนยากจนเพิ่มมากขึ้น นะครับ ที่สำคัญก็คือว่าในภูมิภาคเอเชียเนี่ยเรื่องของ รายได้เนี่ยมาจากการท่องเที่ยวเป็นสำคัญ นะสำหรับประเทศไทยนะครับต้องยอมรับว่ารายได้หลักของไทย ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับผมเคยเรียนไว้นะครับว่าจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เลย ความผิดพลาดของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ที่ปรากฏว่า เดินหลักนะฮะไม่เดินหลักยุทธศาสตร์ของชาติไปเดินหลักยุทธศาสตร์ของตัวเอง สิ่งที่ตามมาก็เลยมีการปรับรัฐมนตรี นะครับเอาสี่กุมารออกนะครับแล้วก็ปรับรัฐมนตรีเอาพวกตัวเองปฏิรูปพรรคพลังประชารัฐก็เอาบิ๊กป้อมมาแต่พอรวมพลังประชาชาติไทย ก็ปรากฏว่าเอาคนใกล้ชิดของกำนันสุเทพมาไม่ปรับเอาคนที่มีกำลังแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้เข้ามานะครับล่าสุดก็มีการปรับเอาอาคมเข้ามาก่อนหน้านี้ก็เอาปรีดาเข้ามาแล้วปรีดาสุดท้ายลาออกทนไม่ไหว เขาก็ปรับเอาอาคมอาคมก็มาจากสภาพัฒน์เข้ามา แล้วก็ผมก็บอกก่อนหน้านี้นะครับว่าหลักมันผิดพอพลเอกประยุทธ์ปรับครม.ปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือสภาวะเศรษฐกิจจะตกต่ำจะแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลยทั้งงานปฏิรูป งานเศรษฐกิจ นะครับจะเป็นปัจจัยสำคัญและคราวนี้จะหนักที่สุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สอง การประเมินของ World Bank นะครับคงเป็นคำตอบนะครับว่าเอเชียกำลังจะหนักและล่าสุดเนี่ยการทำโพลของดุสิตโพลคงสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนกำลังเข้าสู่สภาวะ ลำบากข้าวของกำลังแพงขึ้น นะครับถึงแม้ว่ากระทรวงพาณิชย์นะครับจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ให้ นะครับ ด้วยการ <coughs> ลดราคาธงฟ้าแต่ก็ไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่อง นะครับเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงในภายนี้และภายหน้าในภายนี้เชิงปรากฏการณ์เราได้เห็นนะ ประชาชนกำลังบ่นสินค้ากำลังแพงขึ้น ข้าวของกำลังแพงขึ้น เงินหายากขึ้นเป็นเรื่องผิดปกติไหมเป็นเรื่องไม่ผิดปกติ เพราะอะไรเพราะโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอย่างหนัก การระบาดอย่างหนักของโควิด สิบเก้า เนี่ยองค์การอนามัยโลกประเมินว่าจะมีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับถึงห้าสิบล้านคนแล้วก็จะมีคนตายมากกว่าสองล้านคน นั่นหมายความว่าสถานการณ์โควิดทั่วโลกจะต้องหนักอันจะส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจ ที่จะตกต่ำอย่างต่อเนื่องนะครับประชาชนคนไทยประชาชนทั่วโลกจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ ถ้าเทียบก่อนเกิดโควิดนะที่บอกว่าลำบากแต่ตอนนี้มาเทียบกับตอนที่ติดโควิดโควิดลำบากกว่า อย่างไรก็ตามทางออกมันมีไหม นะครับทางออกมันมีฮะ แต่ในเรื่องของความไม่พอใจเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนั้นในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองจะเห็นชัดขึ้น ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากอะไร นะครับหลังจากภาพลักษณ์ของรัฐบาลเนี่ยแล้วก็มีการเปิดประชุมสภาหลังจากที่แก้ไขปัญหาม็อบได้เนี่ยถ้าแก้ได้นะฮะสภาวะเศรษฐกิจจะเป็นปัจจัยสำคัญเลย นะครับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลที่ผ่านมาใช้วิธีการก็คือเอาเงินสี่แสนล้านที่มีอยู่ นะครับมาทำการอุดหนุนมาทำการแก้ไข นะฮะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักของประชานิยมเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ ของเศรษฐกิจของประเทศไทยในตอนนี้แต่โดยส่วนใหญ่มันยังไม่เข้าเป้า มันเป็นเพียงประชานิยมที่ทำชั่วครั้งชั่วคราว การจ้างงานถึง สองแสน คนที่กำลังจะเกิดขึ้นก็เป็นหนทางหนึ่งฮะเป็นการจ้างงานระยะสั้น สำหรับรัฐบาลที่ทำในช่วงเวลานี้ให้กับประชาชน ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วจังหวะของมันเนี่ย นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นไปโดยประมาณเนี่ย จะส่งผลทำให้เกิดสภาวะเศรษฐกิจหนัก ถึงหนักมากอาจจะถึงช็อกเลย นะครับแต่มันจะดีขึ้นประมาณปลายปีนะก็คือประมาณ ธันวาเนี่ยคือปีใหม่อ่ะจะขึ้นมาหน่อยนึง แต่ก็ไม่มาก นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยรัฐบาลไม่ปรับกลยุทธ์ให้ดีถ้ายังรอดนะรอดเรื่องสสเนี่ย นะครับสี่ ห้าสิบสี่คนเนี่ยนะฮะที่วันที่สิบแปดตุลาคมจะมีการพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเรื่องการถือครองหุ้นสื่อเนี่ย ถ้าพลาด นั่นหมายความว่า ถ้าเกิดว่าโดนชี้มูลเนี่ย ว่าสสถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจะเกี่ยวข้องกับการยุบพรรคการเมืองเกี่ยวข้องกับการเอาผิด นักการเมืองนะครับเพราะมีโทษจำคุกถึงสิบปีนักการเมืองจะหายไปจากสารระบบอื้อเลยนะครับนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ตอนนี้เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการของรัฐบาลโดยตรง ประการแรกผมเคยเรียนย้ำไว้ว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลนั้น ด้วยการปรับรัฐมนตรีเอาพวกแต่ของตัวเองเข้ามาเนี่ยแล้วไม่ใช้กลยุทธ์การยืมทัพเนี่ยจะส่งผลทำให้กระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจวันนี้คงเห็นนะ เอาโพลมาอ่านให้เห็นเลยว่า ตอนนี้มันกำลังแย่ลงคนบ่นละสภาวะเศรษฐกิจไม่ดี นะครับอย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงช่วงหนึ่งนะช่วงหนึ่งที่กำลังเผชิญกับเหตุการณ์อย่างนี้ปลายปีก็ประมาณสิบห้าธันวาคมถึงไม่เกินสิบห้ามกราคมเดือนหนึ่ง มันจะดีขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็ไม่ดีมาก นะครับแต่ในภาพรวมมันยังคงหนักอยู่ การเตรียมพร้อมในสถานการณ์ปัจจุบันต้องยอมรับนะในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมมีดี ในร้ายนะย่อมมีดีในดีก็ย่อมมีเสียเช่นกันนั่นหมายความว่าต้องดูยังไงนะครับใครที่มีเงินตอนนี้ นะครับบางคนว่าเก็บไว้เยอะๆสิมีเงินตอนนี้ไม่ใช่ใครที่มีเงินตอนนี้นะครับ ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อสังหาริมทรัพย์คุณจะได้ในราคาที่ถูกเพราะสภาวะเศรษฐกิจมันตกต่ำแต่ถ้าคนไม่มี จะหายากขึ้น รัฐบาลกำลังหาทางแก้ไขด้วยการแจกลด ลดแลกแจกแถม เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในเชิงงานวิเคราะห์รัฐบาลแก้ไขมาถูกทางหรือยังแก้ไขได้เพียงจุลภาคนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันรัฐบาลต้องแก้ไขในรูปแบบของมหภาค การแก้มหภาคเนี่ยเป็นเกมใหญ่ นะครับซึ่งต้องใช้กำลังของบุคลากรบุคคลต่างๆเข้าร่วมจำนวนมาก การจะแก้และจะทำให้ประชาชนมีความหวังต้องเริ่มต้นที่การตั้ง นะสภาปฏิรูปประเทศขึ้นมา นะครับเพื่อสร้างความหวังให้กับประชาชนถ้ารัฐบาลไม่ทำประชาชนจะขาดความหวังพอขาดความหวังความเชื่อมั่นก็จะตามมาซึ่งเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันจะขึงยาวเลยนะครับเพราะว่าโควิด สิบเก้า มันยังคงลากยาว วัคซีนมีก็ต้องใช้เวลาในการเดินทาง นะครับมีการประเมินว่าทั่วโลกเนี่ยประมาณกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นู่นนะเป็นต้นไปถึงจะมีวัคซีนของโควิด สิบเก้า เข้ามา แต่ก็ไม่ง่ายผมใช้คำว่าไม่ง่ายเลยล่ะนะครับมันจะเป็นเนกาทีฟมากกว่านะครับนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจมันจะลากไปถึงปีหน้านอกนั่นหมายความว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่เกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะไม่เป็นอะไรมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นม็อบที่น่ากลัวที่มันจะเกิดขึ้นและก็จะทานลำบากและจะมาทุกพวกทุกสีทุกเหล่าทุกพรรคการเมืองเนี่ย ก็คือม็อบเศรษฐกิจ ที่พลเอกประยุทธ์จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้เว้นแต่ นะครับหนึ่งกลยุทธ์ยืมทัพไปยืมคนต่างๆมาที่มีความสามารถ สองตั้งสภาปฏิรูปนะครับจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไปได้ถ้าไม่ทำสองประการยากครับ ยากที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ดี นะครับ สี่ท่านที่ผมเรียนไว้เนี่ยถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ทำนี่ยากเลยเดินเกมยากนะครับแล้วก็ประชาชนก็จะมาต่อต้าน นะครับตอนนี้ที่มีการทำโพลมาตอนนี้เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจทนไม่ไหวเรือทนนู่นนี่นั่นมันเป็นเพียงการก่อตัวทางการเมือง นะครับแล้วก็เป็นเพียงการสะท้อนให้เห็นว่าทุกอย่างกำลังแย่ลงแต่ประเทศอื่นแย่กว่านี้แต่ประเทศไทยสามารถแก้ได้ไหมมีโอกาสแก้ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก ทำไมไทยมีโอกาสแก้ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะไทยสามารถแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ได้ ในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยยังแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ไม่ได้และที่สำคัญไทยแก้ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก พอการแก้ไขเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้เราจึงมีโอกาสครับที่จะ ฟื้นพลิกฟื้นสภาวะเศรษฐกิจได้ก่อนนะอย่างไรก็ตามก็อยู่ที่วิสัยทัศน์ของรัฐบาลวิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์นะว่าจะเดินเกมแบบนี้ต่อไปหรือไม่ แต่เกม จะบีบพลเอกประยุทธ์เองเพราะว่าเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจจะเป็นปัญหาใหญ่ที่ประชาชนจะไม่ยอมรับม็อบล้มเจ้าหมดไปแต่ม็อบเศรษฐกิจจะตามมา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย พ่อส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย พ่อส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา